ระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องเราก็เข้ามานั่งใน Silver Kris Lounge ที่สิงคโปร์เหมือนกัน สนามบินสิงคโปร์เราชอบมากเลยอ่ะ มันค่อนข้างรู้สึก relax เนาะ มีการปลูกต้นไม้อยู่ใน terminal ด้วย ได้นั่งพักประมาณ สามสิบ นาทีก็เดินไปที่ gate กันต่อ แล้วก็ได้ขึ้นเครื่องเลย เราจะบอกว่าเราได้นั่งเครื่องเดิมกับที่เราบินมาจากกรุงเทพแหละ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งที่นั่งเดิมนะ รอบนี้เรานั่งเป็นตรงกลาง สอง คนติดกัน ก็จะได้ใกล้ชิดกับคนที่เรามาเลย flight time รอบนี้จะประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งอะที่นั่งก็ค่อนข้างสบายเลยนะ เวลาบิน flight ยาวๆอย่างนี้เราก็จะพกหนังสือเนอะเวลาเรานอนไม่หลับหรืออะไรก็จะหยิบออกมาอ่านหรือเวลาเบื่อดูหนังบนเครื่องแล้วอย่างเงี้ยเราก็อ่านหนังสือไป จริง ๆ เวลาอ่านหนังสือบนเครื่องบินก็ทำให้เราโฟกัสดีนะ เพราะว่าเราไปทำอะไรไม่ได้เนอะเก็บของได้สักพักพี่ๆเขาก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเนอะเหมือนเดิมเราเลือกเป็นแชมเปญก็ชนกับคนข้างๆซะหน่อย เนื่องจากที่นั่งเหมือนเดิมเนอะเราขอตัดภาพมาที่มื้อค่ำเลยแล้วกัน มื้อค่ำบนเครื่องเนี่ยอย่างแรกเราเลือก appetizer เป็นสเต๊ะสิงคโปร์ก็อร่อยเลยอะเรากินหมดเลย ส่วน appetizer ถัดมาเราเลือกเป็นสลัดแซลมอนเนาะกับไข่ต้ม อร่อยอีกเหมือนกันเราบอกไม่ถูกเลยอะอาหาร flight นี้อร่อยกว่า flight เมื่อกี้มากเลยหรือเป็นเพราะมันมีเวลาเหลือก็ไม่รู้ พี่ๆก็จัดเต็มเสิร์ฟหนักมาก กินไปคุยกับคนข้างๆไปก็มีความสุขดีนะทุกคน มาถึงตัว main dish รอบนี้เราเลือกเป็นสเต็กเนื้อ ก็อร่อยอีกเหมือนกัน แต่ว่าเรากินได้น้อยมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ flight แรกในเล้าจนมาถึงจานนี้ค่อนข้างแน่นท้องมากๆเลย เรากินไปได้นิดเดียวเองเสียดายเหมือนกัน แต่ถึงแม้จะแน่นเราก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวานเนอะเราเลือกเป็นไอศครีม แล้วก็มี cheese plate มาให้ด้วยมีผลไม้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้รับเนอะเราเลือกเป็นไอศครีมอย่างเดียว ส่วนคนข้างๆ ก็เลือกเป็นผลไม้เบาๆก่อนนอน หลังจากกินอิ่มกันไปเราก็หลับยาวเลยทุกคน ห้า ชั่วโมงตื่นมาก็ถึงเมลเบิร์นแล้ว รอบนี้เราออกจากสนามบินเมลเบิร์นช่วงเช้าเลยอะประมาณเจ็ดโมงเช้าเนอะฟ้ายังไม่สว่างเลย เราเรียกรถลีมูซีนมารับเนอะเราใช้ของฟรีจากบัตร ยู โอ บี Zenith ก็ถึงรถแล้วก็ค่อนข้างตกใจเลยอะเป็น Mercedes ปกติเราใช้ที่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็น Alphard เนอะอันนี้ก็ได้เป็น Mercedes เป็นรถเก๋งสำหรับ สอง คน ก็ค่อนข้างดีเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้เราด้วยนะ เราขอตัวไปเที่ยวก่อน